ดีค่ะ พบกับรายการ EYEeye Show วันนี้นะคะน้องไอจะมาสอนทำอาหารเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในช่วง EYEeye Show cooking ยิ่งจริงปรึงโลโก้ขึ้นซะไม่มีโลโก้วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอวิธีการ ทำขนมปังชิ้นจะเป็นกลมๆ2อันประกบกันนะคะ แล้วก็มีไส้ด้วย สนใจแล้วสิเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบในการทำกันดีกว่าค่ะ
หรือเปล่า
เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ อย่างแรกเลยที่เราต้องเตรียมถ้าเราจะทำขนมปัง
เออ
เราก็จะต้องเตรียม ขนมปังค่ะ นี่ขนมปัง ส่วนผสมต่อมาที่เราจะนำมาทำเป็นไส้มีหลายอย่างอันนี้เป็นช็อกโกแลต แท่งๆนี้อันละบาทก็ไปหาซื้อกัน ช็อกโกแลตแล้วก็มีแครอทอันนี้สำหรับทำไส้ของให้เป็นของคาวนะคะ อันนี้ก็เอามาทำให้เป็นของหวานโอเค แล้วก็แล้วเราไปทำกันดีกว่าค่ะง่ายมากเลย
เดี๋ยวพี่ป่าออกไปก็ซื้อไม่เป็นเลย พรุ่งนี้เนาะ
เรามาเริ่มจากขั้นตอนแรกกันเราก็จะมาแกะ
กินขี่จักรยานไปก่อน
ซองขนมปังกันก่อน
แต่จะเดินไปซื้อแบบว่าลูกไม่เป็นก็ไม่
แกะขนมปัง เราจะใช้ขนมปังมีขอบนะคะ
จะได้แบบ ตัดทุเรียนโอ้
เพราะว่าขนมปังมีขอบ
รถเก่าเยอะ ทัน แหละไม่เป็นใจ
เพราะว่าขนมปังที่มันมีขอบเนี่ย มันจะทำให้ มี เรียกว่า ความ เยอะ
มันจะขึ้น
ความหนาความอะไรของขนมปังเนี่ย เยอะมากขึ้น
มันอาจจะขึ้นแล้วไม่ใช่มันจะขึ้นมันขึ้นแล้วอะไร
นะคะ
นะ
แล้วก็จะ
ฝนขึ้นแล้วทีนี้มันก็
กด ใช้แม่พิมพ์อันนี้ใช้พิมพ์แก้วช็อตนี่พิมพ์แก้วช็อต ตัดเราไม่ต้องไปซื้อแม่พิมพ์แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีก็เอามาใช้ได้ค่ะไม่เป็นไรอันนี้1แผ่นก็จะได้4ชิ้น แล้วแต่ความใหญ่ของแม่พิมพ์หรือว่าปากแม่พิมพ์ นั่นเอง นี่ จุ๊บจุ๊บ วิธีการแบบนี้เนี่ยสนุกมากๆเพราะว่ามันจะทำให้เด็กๆนะคะได้ตัด ได้อยู่หลายอย่างเลยกับการทำขนมปังโฮลวีต ที่ เราทำเองได้บนโลกนี้เราก็ทำเองได้อย่างสนุกสนาน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาถ้วยค่ะใส่เศษขนมปังไว้ขอถ้วยใส่เศษขนมปังหน่อย ถ้วยใส่เศษขนมปังผู้ช่วย ถ้วยใส่เศษขนมปังหายไปไหน อะไร อะไร ขนมปัง ไม่เอาไม่ทิ้งเรามาดูกันนะคะเราจะเอาเศษขนมปังเนี่ยไปทานกันนะคะโอเคเราจะพักไว้ก่อนดูขั้นตอนต่อไปเราก็จะมีกรรไกร กรรไกรตัดช็อกโกแลตของเราที่เราเตรียมเอาไว้แว่น
นี่ขยับนี่เดี๋ยวขยับนี่
เงียบ
โอ้โหไม่ต้องมองด้วย
โอเคต่อมาแล้วก็
ทิป ตาทิปไม่ต้องมองด้วย
เลือกมาหนึ่งอันเอาเลือกด้านแบนๆนะคะถ้าเลือกด้านฟูแล้วเดี๋ยวมันจะไม่สวย
อะไร อะไรไป
เราบีบ
เรียนที่ไหน
แล้วเดี๋ยวเราเอาช้อนทานะคะ มาจริงๆใช้ช้อนธรรมดาก็ได้นะคะแต่อันนี้เราอยากจะไฮโซโบใหญ่ไข่เค็มนิดนึงเราก็จะใช้มีด ปาด จริงๆอันนี้มันเป็นมีดกินสเต็กนะคะแต่ว่า ใช้ได้เหมือนกัน ลูกผู้ดีมีสถุนสกุล
ทำไมวันนี้ฝนตกเลยไม่ได้เล่นเหรอ
ปาดไปวันนี้อดเล่นก็เข้ามาถ่ายคลิปเล่นในบ้าน
อืม
นะคะคุณผู้ชม เอ๋ย แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งถ้าเกิดมันน้อยไปแล้วก็บีบเพิ่มน้อยบีบเพิ่มดีกว่า ไม่เป็นไรค่ะเราไม่งก
มันไม่ได้แก่เลย
เอาเหรออันนี้อันนี้
นายอันนี้เฮ้ยใจร้อนใจร้อน
ผิดอัน เชฟเบอร์เชฟเบอร์เชฟเบอร์ เชฟเบอร์เชฟเบอร์แล้วว้ายตายแล้วตายแล้วตาย ต้องเยอะมาก เปลือง เดี๋ยวทำได้น้อยนะ คือว่าหนึ่งแท่งนะคะแล้วแต่ว่าแท่งใหญ่แท่งเล็กหนึ่งแท่งทำได้หนึ่งชิ้น สองชิ้นหนึ่งแท่งทำได้ถึง2ชิ้นด้วยกันหรือบางทีถ้าใช้ประหยัดชอบไส้น้อยๆก็3 ถึง 4ชิ้นเลยไม่มันประหยัดดี นะ ก็ทาเหมือนทานิวเทลล่าเลยปึ๊บ ใครมีจงมีแยม มีจงมีแจมใช้ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ก็โปะ นี่ให้แน่นๆนะแล้วก็ บีบ น้อยๆ ประมาณนี้ ไว้ข้างบนแล้วเราก็เอาเศษขนมปังที่เราฉีกเมื่อกี้เอาไว้ ทำให้แบนๆแล้วก็แปะลงไป นี่ หน้าตาน่ารักน่ากินเดี๋ยวเราจะทำไส้แครอทก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี้น้องไอหั่นบนก้นจานแทนเขียงน้องไอไม่ชอบใช้เขียงบ้านน้องไอทำไง ไม่ดีโอเคแล้วก็หั่นให้เป็นลูกเต๋านะคะไม่ต้องเป็นเต๋าอะไรมากมายหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆไม่ต้องซีเรียสทำอะไรไม่ต้องซีเรียสจะได้ออกมาน่ารักฟุ้งฟิ้งนะแล้วก็วางไปเลย จ๋อม เอากี่ชิ้นเดียวเอา2ชิ้นแล้วกันเนาะทำให้เล็กกว่านี้ก่อน เดี๋ยวน้อยทำเสร็จพบปะละเลยเจอกันจ้ะ ทุกคนจะพบกรณีว่ามันปิดไม่ได้ มันไม่มีตัวยึดของมันเพื่อให้มันติดกันเหนียวหนึบนะแล้วก็เหน็บขนมปังให้เข้าขากัน ด้วยมือเหน็บลงไปปึ๊บอย่าให้มันเปิดเหน็บไป ยิ่งทำชิ้นเล็กๆยิ่งดีเพราะว่าจะเหน็บง่ายแล้วก็ ไม่ ละเลยหรือว่ามันจะสวย มากๆเลยนะคะมันจะเหมือนจานบิน UFO เนี่ยมันจะเปิดถ้าเราเหน็บที่นึงมันจะเปิดที่นึงเพราะฉะนั้นเราใช้มือกำให้ทั่วๆนี่ปึ๊บเหน็บตรงนู้นบางตรงนี้เหน็บ เหน็บไปทั่วๆนี่วางบนจานแล้วก็เหน็บไป ตรงไหนที่มันเปิดบ่อยๆก็เหน็บตรงนั้นให้มากที่สุดนะคะติ้งตองก็จะได้ ตาดาโอเคเดี๋ยวจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เราจะมาเสิร์ฟกันแล้ว ตาดา นี่นะคะเดี๋ยวเราให้ดูข้างในนะคะว่าเป็นยังไง มันก็เป็นอย่างนี้เลยน่าทานนะโดยเฉพาะอันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะก็แครอทก็อร่อยแครอทก็สำหรับคนที่ชอบทานแครอทนะคะอร่อยมากๆแครอทเราจะไปต้มแล้วเราก็จะไปแช่ตู้เย็น นะคะเพื่อ ไม่รู้อะ แต่สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวไปทานแล้วนะคะสวัสดีค่ะ